โอเคทั้งซ้ายและขวาได้ยินนะครับ โอเคก็น่าจะเป็นการประชุมที่ไม่ได้จัดประชุมมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับยังไงก็ขอรบกวนเวลาของทุกๆแก๊งเพื่อทำการชี้แจงนะครับเกี่ยวกับแผนที่จะถูกอัปเดตนะครับแล้วก็รูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเล่นจากทางสภาหรือว่าเงื่อนไขอื่นๆนะครับ
พูด พูด
เนื่องจากใน
เรื่องอัปเดตของดาว
ช่วงนี้นะครับจะมีแก๊งใหม่เข้ามาในหลายๆแก๊งด้วยนะครับก็เลยอยากจะให้เน้นย้ำทุกๆแก๊งนะครับหลังจากที่ประชุมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วไปแจ้งให้กับสมาชิกภายในแก๊งรับทราบต่อโดยทั่วกันนะครับจะได้ไม่เสียผลประโยชน์ ในส่วนของการอัปเดตต่างๆนะครับหากไม่เข้าใจนะครับให้มาสอบถามกับสภาอีกครั้งก่อนที่จะดำเนินการใดๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเริ่มกันที่เรื่องแรกนะครับผมเนื่องจากสภานะครับได้มีการแจ้งไปในการประชุมครั้งก่อนนะครับสำหรับการออกปล้นนะครับของในส่วนเก้าอี้และ ไทเดนนะครับสภาได้ทำการเก็บข้อมูลนะครับ มาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ทาง วัด multiverse นะครับและวัดซิตี้ได้มีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้และมีการลงมติเห็นตรงกันว่าจะนำกฎนะครับข้อตกลงของทางแก๊งนะครับในกรณีที่หากเก้าอี้และไทเดนได้ทำการออกปล้นและถูกจับได้นะครับบทลงโทษก็จะมีในส่วนของการถูกวนตีจากเก้าอี้และไทเดนด้วยกันเองนะครับในส่วนนี้กลับมานะครับ อย่างที่แจ้งไปเลยนะครับว่าหากเก้าอี้หรือไทเดนนะครับมีการออกปล้นและถูกจับได้นะครับก็จะถูกบทลงโทษในส่วนนี้บังคับใช้ทันทีนะครับ ต่อมานะครับ เรื่องที่2นะครับ ตอนนี้นะครับเงื่อนไขในการยื่นนะครับยื่นทำการเล่น story กันจะมี2รูปแบบก็คือการยื่นบายพาสและการ์ดนะครับโดยการยื่นบายพาสหรือว่าการ์ดเนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็นบายพาสธรรมดาแล้วก็ half bypass นะครับจะมีการชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของ วิธีการนะครับและการดำเนินการหลังถูกยื่น half bypass หรือว่าโดนการ์ด half mythic เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแก๊งที่ถูกยื่นและแก๊งที่เป็นคนยื่นจะต้องทำการส่งรายชื่อให้กับทางสภาเป็นจำนวนครึ่งหนึ่งของสล็อตนะครับ ก็คือ20คนนะครับโดยปกติแล้วก็ในส่วนของเก้าอี้หรือไทเดนเนี่ยจะสามารถส่งรายชื่อได้21คนด้วยกันนะครับโดยจะมีระยะเวลาให้ทำการจัดสรรรายชื่อ ระยะเวลา1ชั่วโมงหลังจากที่ ประกาศ Success Bypass Success Half Bypass หรือว่าประกาศการใช้การ์ดเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจะมีระยะเวลา1ชั่วโมงให้แก๊งทำการคัดสรรรายชื่อเพื่อทำการส่งให้กับทางสภาก่อนเริ่มปะทะนะครับก่อนประกาศเริ่มปะทะจากทางสภา ในกรณีนี้นะครับจะเน้นย้ำไปที่การยื่น Half Bypass หรือการ์ดที่ไม่ได้มี การเจรจาหรือว่าเวลาที่ตกลงกันในการเล่นนะครับจะอิง1ชั่วโมงนะครับก่อนประกาศเริ่มจากทางสภาจะต้องส่งก่อนเท่านั้นนะครับ ในกรณีที่มีการเพิกเฉยนะครับต่อการส่งรายชื่อหรือไม่ได้มีการส่งรายชื่อตามระยะเวลาที่กำหนดนะครับกฎนะครับ หรือว่าบทลงโทษจากทางสภาเนี่ยครับจะระบุไว้ว่าในส่วนนี้หากมีการเพิกเฉยต่อการส่งรายชื่อ หรือไม่ส่งรายชื่อให้กับทางสภาตามระยะเวลาที่กำหนด จะถูกอัตราโทษปรับอยู่ที่จำนวนเงิน 10 ล้านวอตดอลลาร์นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการเล่นนะครับ hard bypass ต่างๆ รบกวนทำการคัดสรรรายชื่อ แล้วก็ส่งให้กับทางสภาตามเงื่อนไขที่สภากำหนดก็คือก่อนประกาศเริ่มนะครับ ก่อนประกาศเริ่มปะทะจากทางสภา ต่อมานะครับในกรณีที่2นะครับ การเล่น hard bypass หรือ hard mythic card ที่มีการเจรจาเรื่องเวลาเล่นกันนะครับ สมมุติว่ามีการเจรจา ในการยื่นบายพาสหรือว่าในการประกาศเริ่มเนี่ยมันจะประกาศเริ่มอยู่ที่เวลา2ทุ่มนะครับ แต่ถ้าหากทั้ง2แก๊งมีการตกลงเรื่องเวลาเริ่มกันแล้วอยู่ที่4ทุ่มนะครับ ทั้ง2แก๊งจะสามารถทำการส่งรายชื่อก่อนเวลา4ทุ่มได้ โดยเงื่อนไขนี้นะครับจำเป็นที่จะต้องได้รับการยินยอมจากทั้งสองฝ่ายว่ามีการตกลงเรื่องเวลาการเล่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ การส่งรายชื่อหรือการสลับรายชื่อสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดก่อนที่จะถึงเวลาตามที่ตกลงกันไว้ก็คือ4ทุ่มนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของการส่งรายชื่อจะมีด้วยกันทั้งหมด2เงื่อนไขเลยก็คือ ในกรณีที่ไม่มีการตกลงในเรื่องของเวลาการเล่นจะอิงจากประกาศการเริ่มปะทะจากสภานะครับ ตกลงกันเล่นเรื่องเวลาแล้วนะครับ เวลาในการเล่นสภาจะอนุญาตให้ สับเปลี่ยนรายชื่อหรือการส่งรายชื่อก่อนเวลาที่ทั้งสองแก๊งตกลงกัน นะครับ ใช่ การสับเปลี่ยนรายชื่อนะครับ สามารถดำเนินการได้ก่อนประกาศเริ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ในส่วนของก่อนประกาศเริ่ม หรือเวลาที่ตกลงกันไว้ สามารถสลับรายชื่อได้ตามปกตินะครับ แต่หากมีการประกาศเริ่มไปแล้ว หรือถึงเวลาที่ทั้งสองแก๊งตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะไม่สามารถสลับรายชื่อหรือเพิ่มรายชื่อได้ นะครับ มีใครสงสัยเกี่ยวกับเรื่อง บทลงโทษหรือว่าเงื่อนไข ในการส่งรายชื่อไหมครับ ถ้ามีสอบถามได้เลย โอเค น่าจะไม่มีใครสงสัยนะครับ ขออนุญาตไปที่เรื่องต่อไปนะครับ เนื่องจากบุคลากรของสภานะครับ ไม่เพียงพอต่อการดูแลแก๊งได้อย่างทั่วถึงนะครับ สภาจึงจะต้องขออนุญาตทำการถอนผู้ดูแลบ้านของแก๊งทั้งหมด นะครับผม และใช้ระบบส่วนกลางแทน เท่ากับว่าแก๊งทุกแก๊งใน What Multiverse นะครับ จะสามารถ ติดต่อให้ข้อมูลกับสภาทุกคนได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวส่วนกลางของสภาเอง หรือว่าสภาทั่วไปนะครับ สามารถส่งเรื่อง report เรื่องได้ตามปกติ นะครับผม ในการให้ข้อมูลกับทางสภา ควร ทำการถามชื่อกับสภาผู้ให้ข้อมูลด้วยนะครับ หากเกิดเหตุการณ์ข้อผิดพลาดหรือว่าอะไรก็ตามที่เป็นการให้ข้อมูลที่ผิดพลาดจากทางสภานะครับ จะได้รับทราบด้วยว่าได้รับข้อมูลมาจากสภาท่านใด นะครับ ส่วนในส่วนของเก้าอี้และไทเดนนะครับ จะได้อภิสิทธิ์นะครับในการ รับเรื่องต่างๆนะครับ อย่างเช่น การยื่นใช้การ์ดในขณะที่ต้องการทำ story สภานะครับ จะสามารถ ไปรับการ์ดจากทาง แก๊งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเก้าอี้หรือไทเดนนะครับ เพื่อมาให้กับทางส่วนกลางได้นะครับ รวมไปถึงการจ่ายตังค์หรือว่าจ่ายเงินต่างๆ ในการเปิดใช้บริการต่างๆนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมาติดต่อที่สภาได้นะครับสำหรับแก๊งอื่นๆนะครับ ที่ไม่ใช่ไทเดนหรือว่าเก้าอี้นะครับ ก็จะต้องทำการติดต่อนะครับ กับทางสภาเองที่สภา นะครับ มีใครสงสัยเกี่ยวกับเรื่องการถอนผู้ดูแลบ้านไหมครับ โอเค ถ้าไม่มีนะครับ ขออนุญาตไปที่เรื่องต่อไปนะครับ เนื่องจากมีแก๊งนะครับเข้ามาใหม่ ค่อนข้างเยอะนะครับ รวมถึงแก๊งที่อยู่มานานแล้วนะครับ อยากจะทราบเกี่ยวกับข้อมูลเชิงลึกกับทางสภานะครับ ไม่ว่าจะเป็นมูลค่าความเสียหายสำหรับบูปินหรืออาวุธแต่ละชิ้นนะครับ แล้วก็สารบัญการ์ดต่างๆ ว่าการ์ดใบไหนนะครับ มีคุณสมบัติยังไง มีจุดอ่อนยังไงนะครับ เงื่อนไขในการยื่นบายพาสหรือว่า half bypass สิทธิประโยชน์สำหรับไทเดนหรือว่าเก้าอี้นะครับ ในส่วนนี้สภาจะมีชีตข้อมูลที่ให้ทุกแก๊งสามารถเข้าถึงได้นะครับ แต่จะปิดนะครับ ปิดไว้ให้สิทธิ์สำหรับแก๊งนะครับ เท่านั้นนะครับ โดยที่แก๊งหนึ่งจะสามารถส่งรายชื่อให้กับสภาได้เป็นจำนวน 2 คนด้วยกัน นะครับ เพื่อทำการเข้าถึงข้อมูลในส่วนนี้นะครับ แก๊งไหนก็ตามนะครับที่ยังไม่ได้ส่งนะครับ ยังไม่ได้ส่งชื่อแล้วก็อีเมลกับทางสภา สามารถติดต่อส่งกับทางสภาได้หลังจากสิ้นสุดการประชุมนะครับ ส่วนแก๊งไหนนะครับ ก็ตามที่มีการนำผู้ที่มีรายชื่อในการเข้าถึงชีตออกจากแก๊งไปแล้วนะครับ ก็อยากให้เข้ามาติดต่อกับทางสภานะครับ ว่าบุคคลคนนั้นได้ทำการออกจากแก๊งไปแล้ว จะได้ไม่เสียสิทธิ์ในการนำสมาชิกในแก๊งเข้าสู่ชีตข้อมูลเชิงลึกนะครับ ในส่วนนี้จะเป็นประโยชน์ต่อตัวแก๊งเองนะครับสำหรับข้อมูลการ์ดต่างๆนะครับ มูลค่าความเสียหายหรือวิธีการยื่นบายพาสวิธีการซื้อ stop part ต่างๆ หรือว่าวิธีการปัดบายพาสนั่นเอง นะครับ ก็สามารถติดต่อกับทางสภาได้หลังสิ้นสุดการประชุมนะครับ ต่อมานะครับ เรื่องถัดไปนะครับ ก่อนหน้านี้สภานะครับ เปิดให้แก๊งนะครับ ทุกแก๊งที่อยู่ในวัด multiverse ทำการฝาก Killer Coin กับทางสภาได้นะครับ ในกรณีที่ story รวมไปถึงในกรณีที่ไม่มี story ก็สามารถฝากได้ด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ ตอนนี้จะถูกปรับเปลี่ยนเป็นฝากได้ทั้ง Killer Coin และ Loser Box นะครับ ทั้ง 2 อย่างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก่อนเริ่ม story นะครับ หรือถ้าหากไม่อยากถือไว้ในตัว ไม่ว่าจะเป็น Killer Coin หรือ Loser Box นะครับ สามารถทำการฝากไว้กับทางสภาได้เลยนะครับ เนื่องจากทั้ง Killer Coin และ Loser Box นะครับ สามารถ ถูกอุ้มเอ๋อหรือว่าเข้าตู้ bleed out หายได้นะครับผลประโยชน์ตรงนี้นะครับอยากให้แก๊งนะครับรักษาผลประโยชน์ของตัวเองด้วยนะครับเนื่องจากของที่ ของทั้งสองอย่างที่สามารถ ฝากได้เนี่ยสามารถใช้แลกของที่เอาไว้ใช้ในการเล่นให้กับแก๊งได้นะครับสภาจะทำการรับฝากทั้งสองอย่างเลย โอเคไปที่เรื่องต่อไปนะครับ ในกรณีที่มีการเช่ารถนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เช่าหรือผู้ ให้เช่านะครับหากกรณีที่สัญญานะครับสัญญาเช่ารถหมดระหว่างที่มี story นะครับ ผู้เช่าและผู้ให้เช่านะครับ ไม่ว่าใครก็ตามที่ติด story อยู่จะต้องทำการพูดคุยกับ ผู้เช่าหรือผู้ให้เช่าของตนนะครับในเรื่องของผลประโยชน์ในส่วนนี้นะครับเนื่องจากรูปแบบของทางสภาไม่อนุญาตให้ทำการ trade รถในขณะที่มี story นะครับรวมไปถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนะครับจะไม่มีการทำสัญญาให้กับแก๊งที่มี story อยู่นะครับยกเว้น half bypass นะครับก็สามารถทำได้ตามปกติแต่ในกรณีที่มี story เต็ม 40-40 นะครับสภาจะไม่อนุญาตให้คนที่ เล่น story อยู่หรือว่าติด story อยู่นะครับทำการ trade รถไม่ว่าจะเป็นไปหรือกลับทุกกรณีนะครับในส่วนนี้แก๊งจะต้องรับผิดชอบนะครับในส่วนของการเช่ารถกันเอาเองพูดคุยกับผู้เช่าหรือผู้ให้เช่านะครับในเรื่องของการ ยืดอายุการเช่าหรือว่าเพิ่มเงินหรือว่าอะไรต่างๆไปสามารถไปตกลงกันเองได้เลยนะครับส่วนในส่วนของ Half Bypass นะครับกรณีที่มีการเช่ายืมรถกันนะครับสำหรับผู้ที่มีรายชื่อในการเล่นจะยังไม่สามารถทำการคืนรถหรือโอนได้ด้วยเช่นเดียวกันสามารถดำเนินการซื้อขายได้ตามปกติแค่คนที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อที่เล่นเท่านั้นนะครับ รวมไปถึงการซื้อขายต่างๆนะครับสามารถดำเนินการได้แต่ การดำเนินการการซื้อขายในระหว่างที่มี story นะครับ จะต้องทำการติดต่อผ่านสภาเท่านั้นนะครับและผู้ที่จะได้รับเงินจะไม่ได้รับเงินจนกว่า story ของแก๊งนั้นๆจะจบ นะครับสภาจะมีการจดบันทึกข้อมูลทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าจำนวนแล้วก็เรื่องของ ราคานะครับที่ตกลงกันไว้สามารถดำเนินการซื้อขายได้ในส่วนนี้นะครับอาจ จะมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าสมมติว่ามีการ แจ้งเรื่อง ประมาณนี้เกิดขึ้นนะครับมันจะเข้าสู่การช่วยเหลือกันระหว่างแก๊งในขณะที่มี story ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้แก๊งรักษาผลประโยชน์ในส่วนนี้ด้วยการดำเนินการต่างๆหากผ่านสภานะครับก็จะถือว่าเป็นการปกป้องตัวเองไปด้วยเพราะว่าสภาจะมีเอกสารชี้แจงทั้งหมดนะครับในการซื้อขายหรือว่าในการแลกเปลี่ยนระหว่างมี story นะครับ มีใครมี โอเค ต่อมานะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับ ทาง What City และ What Multiverse นะครับ มีการอัปเดตระบบ Bypass ใหม่เข้ามานะครับ ในส่วนของ Multiverse นะครับ จะถูกอัปเดตตามนั่นก็คือรูปแบบของ BypassX นะครับ ที่เกี่ยวกับ What City และ What Multiverse ทั้งหมดนะครับ สามารถเล่นข้ามประเทศได้ โดยเราจะทำการเล่นผ่านระบบเซิร์ฟกลางนะครับ รูปแบบการเล่นนะครับ จะเป็นรูปแบบของ What ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอุ้มหรือว่าหน่วยงานต่างๆนะครับ โดยที่เซิร์ฟเวอร์ What เราจะไปเล่นที่เซิร์ฟเวอร์ What Event นะครับ ไม่มีระบบ Angel Time นะครับ ระบบฟาร์มนะครับ เป็นระบบฟาร์มของเซิร์ฟกลางตามปกติสำหรับใครที่เคยไปทดลองในการเล่นที่เซิร์ฟกลางมาแล้วนะครับ จะเป็นการฟาร์มตามปกติเลยนะครับ ตำรวจและหมอนะครับ ไล่เคสตามปกตินะครับ เงื่อนไขในการใช้วอสามารถใช้วอได้จำนวน 20 คนด้วยกันนะครับ รถนะครับที่ใช้นะครับทาง What Battle นะครับ จะมีรถให้นะครับ ไม่มีรถประมูลทุกกรณีนะครับ แก๊งนะครับที่ไม่มีบ้านนะครับในเซิร์ฟเวอร์หลักนะครับ ในกรณีที่ไปเล่นเซิร์ฟกลางจะได้สิทธิ์ในการใช้บ้านทุกแก๊งนะครับ ต่อไปนะครับ เงื่อนไขในการยื่น BypassX นะครับ ค่ายื่น BypassX นะครับ จะเท่ากับมูลค่าความเสียหายที่สามารถเล่นได้นะครับ อย่างเช่นทำการยื่นนะครับ BypassX แก๊ง A ทำการยื่น BypassX ให้กับแก๊ง B นะครับ เป็นจำนวนเงิน 30 ล้านวัตดอลลาร์นะครับ มูลค่าความเสียหายที่จะสามารถเล่นได้ก็จะอยู่ที่ 30 ล้านวัตดอลลาร์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ โดยเงื่อนไขนี้นะครับ จะเป็นแก๊งใดก็ได้เป็นคนยื่นนะครับ หรือจะสามารถแบ่งกันยื่นคนละครึ่งก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน สามารถพูดคุยและตกลงกันได้นะครับ ตอนนี้นะครับระบบนะครับจะรองรับแค่ What City to What Multiverse หรือ What Multiverse to What City เท่านั้นนะครับ ในการเล่นระหว่างเซิร์ฟเวอร์เดียวกันก็คือ What Multiverse กับ What Multiverse ยังไม่ได้ถูก confirm ออกมานะครับ หากสนใจนะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับสภาได้เลยนะครับผมค่ายื่นนะครับ ค่ายื่นบายพาสจะเป็นค่าดำเนินการเกี่ยวกับเซิร์ฟกลางทั้งหมดนะครับ ต่อมาพูดถึงเรื่องของค่าตอบแทนนะครับ ในการเล่น BypassX นะครับสำหรับผู้ที่ชนะนะครับ จะสามารถเลือกได้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ โดยที่อย่างแรกนะครับ จะเป็นการรับ Killer Coin ตามปกตินะครับ เงื่อนไขเหมือนในเมืองเลยนะครับ ต่อมาเงื่อนไขที่2นะครับ จะเป็นการได้รับเงิน 80% ของมูลค่าที่ยื่นนะครับ ในกรณีนะครับ ถ้าหากเป็นการแบ่งการยื่นคนละครึ่งนะครับ ก็จะได้รับเงินเป็นจำนวน 80% ของมูลค่าที่ยื่นไปนะครับ ส่วนสำหรับผู้แพ้นะครับ ในการเล่น story นะครับสำหรับในส่วนของ BypassX จะได้รับ Loser Box ตามปกตินะครับ ตามจำนวนที่ถูกคิดภายในเมือง What City หรือว่า Multiverse เลยนะครับ โอเคอัปเดตระบบนะครับของ BypassX ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้นะครับหากมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการอัปเดตนะครับในการใช้งานหรือว่าเงื่อนไขเพิ่มเติม สภาจะมีการแจ้งให้ทราบหรือว่ามีการจัดประชุมอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้แก๊งนะครับได้รับทราบถึง เงื่อนไขในการเล่น BypassX นะครับ มีใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับ การประชุมทั้งหมดเลยไหมครับ โอเคถ้าหากว่าไม่มีใครสงสัยนะครับหรือว่ายังไม่อยากถามตอนนี้สามารถติดต่อสอบถามกับทางสภาได้เลยนะครับหลังจากสิ้นสุดการประชุมเดี๋ยวต่อไปขออนุญาตให้ตำรวจชี้แจงเพิ่มเติมครับ
ครับสวัสดีครับอันนี้จากหมอนะครับ ก็สำหรับหน่วยงานหมอนะครับจะมาชี้แจง ขั้นตอนการทำงานเกี่ยวกับการเล่น story สำหรับแก๊งที่ให้แก๊งที่เพิ่งมาใหม่หรือว่าแก๊งที่เพิ่งเคยมี story หรือว่าอยู่มานานแล้วแต่อาจจะยังไม่เข้าใจรูปแบบบางส่วนของหมอนะครับครับเอาเรื่องแรกก่อนนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ G ที่เข้ามายังหมอนะครับ อธิบายให้ชัดเจนก่อนนะครับอัปเดตที่เข้ามาใหม่หมอยังไม่สามารถแยกจำเพศเคส จำพวกของเคสได้นะครับ ว่าเคสไหนเป็นเคสห่อหรือไม่ห่อนะครับ ยังคงเห็น G มีแค่เบอร์โทรเพศแล้วก็แค่สถานที่แค่นั้นนะครับ ยังไม่สามารถแยกได้ว่าเคสไหนเป็นเคสห่อเคสไหนเป็นเคสไม่ห่อเคสไหนเป็นเบอร์ของใครอะไรยังไงนะครับเพราะฉะนั้นใน สิทธิประโยชน์ของตัวเองตรงนี้ในการกด G ก็ต้องรักษากันเองด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องต่อมาเป็นเกี่ยวกับการใช้บริการส่งตัวนะครับหลายๆแก๊งที่เพิ่งขึ้นมาใหม่ยังไม่เข้าใจในส่วนนี้เยอะนะครับ บริการส่งตัว จะเป็นบริการเฉพาะ story ที่ยื่นผ่านทางสภาเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นบายพาสหรือว่า half bypass ก็ตามจะใช้เป็นถ้าให้พูดอธิบายง่ายๆสั้นๆก็คือเป็นการนำคนที่โดนชุบออกจากหอ พาไป warp เพื่อไปเกิดตามจุดต่างๆของโรงพยาบาลใน map เหมือนเวลาเราออกตู้อะครับ จะมีค่าบริการ5ในการใช้ก็คือ 5,000 วัตดอลลาร์นะครับแล้วก็แก๊งที่เล่น story นะครับเวลาที่ไม่มีโทรศัพท์สามารถซื้อได้กับทางคุณหมอนะครับ จะราคาทั้งหมด 2,000 วัตดอลลาร์นะครับ แล้วก็เรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแบ็คลิสต์ของหมอนะครับ ต่อไปนี้นะครับสำหรับแก๊ง ทุกแก๊งนะครับที่เวลาก่อเหตุทะเลาะวิวาทหรือใดๆก็ตามในเขตโรงพยาบาลนะครับ จะนับเป็นเหตุการณ์ละ 500,000 นะครับไม่ได้นับตามจำนวนคนเหมือนเมื่อก่อนแล้ว สำหรับกรณีแค่ทะเลาะวิวาทจนถึงอุ้มศพออกนะครับ จะนับเป็นตามเหตุการณ์เช่นแก๊ง A กับแก๊ง B ตีกันที่โรงพยาบาลหลักนะครับ เช่นตีในเวลาเดียวกันแต่ว่าแบ่งเป็น2กลุ่มย่อยอะไรอย่างนี้นะครับก็จะนับเป็นเหตุการณ์เดียวกันก็จะเป็นเหตุการณ์ละ 500,000 แล้วถ้ามีการไฟกันเสร็จแล้วจนถึงขั้นนำศพออกไปจนหมดแล้วนะครับและมีการมาวนตีจะนับเป็นเหตุการณ์ที่2นะครับก็จะโดนเพิ่ม เป็นอีก 500,000 นะครับ สำหรับเรื่องของการแบ็คลิสต์ อันนี้มีแก๊งไหนสงสัยไหมครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องแบ็คลิสต์หมอ ที่บอกว่ามันแพงไปหรือมันไม่สมเหตุสมผลอะไรเงี้ยครับยังมีอยู่ไหมครับ โอเคถ้าไม่มีถามทางคุณหมอ มีแค่นี้ครับเรื่องชี้แจงเพิ่มเติม
โอ้คนพูดไม่อยู่ สวัสดีครับ ของตำรวจจะมาชี้แจงเรื่องมาใหม่เมื่อวานนะครับ เกี่ยวกับระบบ cooldown taser นะคะ ระบบนี้นะครับจะไม่ อ่ะพูดเลย พูดดิ
โอเคครับ
<laughs>
โดยระบบใหม่ที่นำเข้ามานะครับ จะใช้
มีเมกะโฟนไหม
มีของไมโครโฟนเนี่ย
เออเปิดเมกะโฟนเลย
พี่เอามาอย่าง
อ้าวไม่มีเหรอ อ่ะพูด
โอเคครับโดยระบบใหม่นะครับ จะใช้กับทุกคดีที่เป็นเคสงานเทานะครับ ยกเว้นแคปซูล
คดีแดง
โดยคดีแดงก็จะไม่ใช้เหมือนกันนะครับ โดยการใช้ก็คือตำรวจจะ เวลาตำรวจไล่เคสอะครับตำรวจก็จะกดเป็นระบบใหม่ขึ้นมา มันก็จะขึ้นที่ด้านซ้ายอะครับ ว่า ตำรวจจะยิง taser ได้ตอนไหน ซึ่งถ้าสมมติว่าตำรวจไม่ได้กดอะครับ ทางแก๊งต้องทักท้วงเองหน้างานนะครับ ถ้าจะมาทักท้วงจนตอนไล่เคสเสร็จแล้วไม่ได้นะครับ พี่แล้วพี่ผมโลกหมดแล้วเนี่ยพูดอะไรอีกอะ พี่ผมตื่นเต้น
<laughs>
พี่ แล้วก็อะไรอีกอะ
ไว้ว่า ถ้าเริ่มลดเพิ่ม cooldown ถ้าเริ่มกดระบบนี้ขึ้นมา มันจะมีทางแถบด้านซ้ายมืออะครับ ก็คือตำรวจจะสามารถเริ่มยิง taser ได้ เดี๋ยวพี่จะโพสต์ภาพให้อะ
โดย หลายคนน่าจะเห็นแล้วนะครับ ที่เวลาตำรวจไปไล่เคสแล้วมันจะขึ้นด้านซ้ายผมกดได้ปะ
อ่ะไม่ได้ ไม่รู้กดไงอ่ะ
ตำรวจจะสามารถยิงได้ก็ต่อเมื่อด้านซ้ายหมดนะครับ รวมถึงถ้าสมมติว่าทางแก๊งจอดรถนิ่งๆ ไม่ยอมขับไปสักทีแล้วหลอดนี้หมดแล้ว ก็ตำรวจก็สามารถยิงได้เลยเหมือนกันครับนะครับ
เออ
ลิ้นพันหมดแล้วว่า
ถามเขาดิ
มีทางแก๊ง มีใครมีข้อสงสัยไหมครับ
ว่าหากว่าตอนนี้ไม่มีถ้ามีข้อสงสัยสามารถติดต่อเบอร์05ตัวหรือว่าปอกดำได้เลยค่ะ
นั้นถ้าตรงนี้ไม่มีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะถามหลังไมค์ก็สามารถติดต่อเบอร์005ตัวหรือว่ามาติดต่อที่ปอกดำได้ที่สอนอนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับก็ตามที่ได้จัดประชุมไปนะครับมีการชี้แจงของทั้งหน่วยงานหมอแล้วก็ของหน่วยงานตำรวจนะครับหากสงสัยในเรื่องของวิธีการทำงานหรือวิธีการจัดการต่างๆนะครับสามารถติดต่อกับทางหน่วยงานโดยตรงได้เลยนะครับส่วนในเรื่องของการจัดการที่มีการ เกี่ยวข้องกับหน่วยงานอื่นๆเนี่ยอาจจะต้องมาติดต่อกับทางสภานะครับแล้วก็อาจจะต้องรอผลในการตรวจสอบหรือว่าทำการพูดคุยกับหน่วยงานนั้นๆก่อนนะครับสำหรับการจัดการต่างๆนะครับมีใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการประชุมไปไหมครับสามารถสอบถามได้เลย โอเคถ้าไม่มีแล้วนะครับในส่วนของไทเดนมีอะไรชี้แจงเพิ่มเติมให้กับแก๊งที่เพิ่งเข้ามาใหม่รับทราบไหมครับอยากจะเน้นย้ำในส่วนไหนหรือว่าอยากจะแนะนำการใช้ชีวิตยังไงสามารถแนะนำได้นะครับมีชี้แจงไหมครับ
ทาง JR ไม่มีครับ แต่ถ้ามีข้อสงสัยอะไร จะปรึกษาอะไร ติดต่อได้ที่แลนด์น้ำตาลเลยครับ
ทางเรียวเซนก็ไม่มีครับ
วิปริตไม่มีครับ
ในส่วนของเก้าอี้มีชี้แจงเพิ่มเติมไหมครับในส่วนของที่เก้าอี้ดูแลอย่างเช่นเรื่องของ AirDrop Black Market ต่างๆ
อยากให้ ทุกแก๊งที่ขึ้นมาใหม่หรืออยู่ก่อนแล้วนะครับ ให้ศึกษากฎ Black Market ดีๆนะครับ บางแก๊งใหม่บางแก๊งยังไม่เข้าใจในการเล่น Black Market นะครับถือติดต่อถามผมได้นะครับ ถ้าบางข้อที่ไม่เข้าใจ
เดี๋ยวค่อยก็ได้เบอร์ โอเคถ้าหากว่าไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับก็คงจะไม่รบกวนเวลาของทุกๆแก๊งไปมากกว่านี้แล้วสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆแก๊งที่เข้าร่วมประชุมมากครับอย่าลืมชี้แจงและก็เน้นย้ำให้กับสมาชิกภายในแก๊งรับทราบให้ครบถ้วนด้วยนะครับจะได้ไม่เสียผลประโยชน์กันขอบคุณทุกๆแก๊งที่เข้าร่วมประชุมครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวรบกวนไทเดนอยู่ก่อนนะครับผม สำหรับแก๊งที่เหลือสามารถพักผ่อนได้เลยขอบคุณครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ฮัลโหลมาลี
นี่เสื้อผ้าอะไรเนี่ย
ไอเบอร์ พี่ตอม